โอเค ก็กล่าวสวัสดีคนที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม SP LiveTV นะครับ อยู่กับฆาตกรที่ชื่อว่า Trapper นะครับ ตัวเก่าแต่เล่าใหม่นะครับ โหดกว่าเดิมนะครับ โหดกว่าเดิม อ้าวแล้วแม่งไม่วาง เอาเฮ้ย คือยังไง เน็ตไม่ดีหรือยังไง โอ้โห ไม่มีแท็บนี้ เหมือนเล่นไม่ได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ จบแล้ว ชีวิตนี้นะครับ ดูทรง ไม่รู้จะเก็บสีได้ไหมนะ ยังไม่เลิกซ่อมอีก ยังไม่เลิกซ่อมอีกไอ้หมอนี่ เอายังไม่เลิกซ่อมอีก วางแถบไม่ได้ก็หนักแล้วนะ ยังไม่เลิกซ่อมอีกไอ้หมอนี่ มอง มอง มองใหญ่เลย หืมมองทำไม มีอะไรมองนักหนาเนี่ย โอ้ยด้านนู้นถึงกับซ่อมเสร็จเลยวะ มองนี่มอง อ่าวางได้แล้วนะครับ แขวนหนึ่งปุ๊บวางได้ปั๊บเลยนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆ อะไรดังแปะ ตกใจหมดอะไรดังแปะ หืม อะไรดังแปะ คุยกับเขาหน่อยดิตัวเอง เอาวิ่งมาเจออย่างนี้ก็ซวยสิครับ เอาวิ่งมาซวยอย่างนี้ก็ซวยสิครับผม ช่วยไปเลยครับผม เข้าไป ก้าวข้ามความกลัวมาเลยครับ เอาเอาเอาเกือบไปแล้วไม่ละเอง หลุดละมั่งหลุดละมั่งวิ่งแบบนี้ วิ่งแบบนี้หลุดละมั่ง หลุดละมั่ง คิดว่าหลุดปะล่ะ เอาคิดว่าหลุดปะล่ะ ยังมีคนยังมึนซ่อมตรงนี้อยู่ฮะ อืมยังมีคนมึนอยู่ ยังยังไม่จบอีกยังไม่แล้วไปเลยนะครับไม่รอแล้วนะครับ ไปเขียนแวบๆอ้าวเรียบร้อยอาเมน เอาถีบก่อน เอากดออกจากแถบพอดีเลย ความโชคดีในความโชคร้ายนะครับ เอา เอาวางเล่นๆไป เอา ช่วยกันแล้วเหรอ เดี๋ยวกลับไปกระทืบเครื่องนู้นก่อนนะครับ ใกล้เสร็จแล้วด้วย อืม เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่นะ อืมอืมอืม แท็บมันกลางเองนะครับ เหมือนจะมีคน ผมไม่รีบนะครับ ผม วิ่งได้อ้อมแมปนะครับ เดินไปเรื่อยนะครับ ใจเย็นๆ เล่น Trapper นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ น่าจะเครื่องนี้ น่าเห็นแล้วนะครับ เสื้อขาวๆเมื่อกี้ คุณหมอ คุณหมอเห็นแล้วนะครับ รอย อ้าว คนเดิม เพิ่มเติมคือ รอบสามเนี่ย เอาออกขวา เอาสวยเด้นาย สวยเด้อย่างงี้ อืม วิ่งไปไกลเลยนะไอ้หมอนั่นน่ะ ทิ้งเพื่อนเลยนะ เดี๋ยวตามไปแขวนให้ช่วย โอเคไหม ตามไปแขวนให้ช่วยนะครับ ไหนอะ อยู่ไหนอะ ใครมันปั่นดีจัง ปั่นยับยับ เอาไอ้หมอเสื้อขาว คิดว่าไม่เห็นเหรอ เอาหมอเสื้อขาว เอาสองคนเลย อุ้ยเรียนเดียวกันด้วย เอาช่วยดิ ช่วยเลย ไม่ช่วยอ่ะ ไม่ช่วยก็อดหมดโอกาสนะครับผม ช่วยแล้ว ช่วยแล้ว เขาช่วยแล้ว เอาหมอนี่ เอาหมอนี่ หมอนี่ เอา ไปไหนอ่ะ เอากลับมาฮิวอ่ะ กลับมาฮิวทำไมอ่ะ กลับมาฮิวทำไมอ่ะ ล้มสามในเวลาอันสั้นนะนี่ ในเวลาอันสั้นนะนี่ ตีไล่ไปก่อน ตีไล่ไปก่อน เล่นนานๆนะครับ อย่ารีบ อย่ารีบ ไหนอ่ะหมอ หมอชอบช่วยใช่ไหมหมอ ไม่รู้ว่าตัวละครชื่ออะไรเรียกใส่ชุดกาวเห็นเรียกหมออย่างเดียวอ่ะ อืม แขวนไปยาวๆ อยากช่วยช่วยเลยนะครับ ไม่รีบ ไหนคานไปไหน คานทำไมเองนี่น่าสมควรคนแรกเลยนะ ดิ้น ดิ้น เอ้า ตรงนี้มีคนมาซ่อมอีก เอา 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 จะเอาไปแขวน เอ้า ใครโดนกับดัก ใครโดนกับดัก หลุดเร็วจังอ่ะ หลุดเร็วจังอ่ะ เดี๋ยวนะ มาไกลจังอ่ะ ไหนอ่ะ ตามรอยมาครับ เห็นรอย อ้าว ปล่อยไปนะครับ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว อ้าว มีหมออีกแล้ว ยังไงดี หมอตัดเข้าบ้านใน กะจุ๊บที่เดียวกันกับเพื่อนสินะ เรียบร้อยหมอ โอ้รอบนี้มีคนดิ้นออกจากแถบได้เว้ย เขาเก่งนะ แขวนแขวนด้านนี้นะแขวนด้านนี้นะครับไม่รีบไม่รีบ อืม เรียบร้อยอีกหนึ่งศพ ไม่รีบนะครับไปดูเครื่องแถบนู้น เนี่ยมันมีรอยนะครับ มีรอยเท้านะ เต็มเลยนะครับรอยเท้านะ เนี่ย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 เป็นรอยเท้านะ เขาเป็นมันเป็นรอยวิ่งถูไถๆนะ ฆาตกรมันก็จะเห็นนะครับเดี๋ยวผมเอา เครื่องตรงนี้ไม่มีวะ เช็คเครื่องนู้นเลยแล้วกันครับ ผมจะพยายามบีบให้เขาอ้าวอ้าวอ้าว วางสิครับ ผมอยากเขาติดแถบอะผมอยากดึงเขาคาแถบอะ มันมีภารกิจอยู่นะ เสียงหายใจนะ เก็บก่อนเก็บก่อนอ่าฝั่งนู้นนี่เองนะครับ ผมวางเย็นๆเลย นะครับ วางเย็นๆเลย เครื่องนี้ยังอยู่นะครับ น่าจะฝั่งนี้นะน่าจะเนียนกริปเลยแหละนะครับ ผมคุมโซนเลยนะเดี๋ยวให้เขา จะให้เขาไปด้านนู้นครับ โอเคทีนี้ก็ไปต้อนมาเคยเห็นหมาต้อนเป็ดไหมฮะ เอาโดนเด โดนเดเอาไปทันไหมเนี่ยจะจับคาแท็บ เอาเขาหลุดแล้วเหรอ ทำไมรีบหลุดจังอ่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะอ้าวรีบหลุดจังอ่ะ ภารกิจมันบอกให้จับคาแท็บหรือไงผมก็ไม่รู้นะ เอ้าเข้าบ้านนี้ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ เอาเอาเอาไม่ต้องเยอะ เมาทำไมอ่ะเห็นหยอกๆอยู่อ่ะ เล่นเมียนมาหยอกไก่เลยอ่ะ เฮ้ยมีคนหรือเปล่าไม่รู้นะครับมา เรียบร้อยมะเนี่ย เออเหยียบแถบเจ้าของ เขาจะวัดดวงเอาหลุมหรือเปล่า ถ้าซ่อมตอนนี้เขาก็เท่ากับตายนะครับ เงียบนะ เงียบนะ ผมว่ารอหลุมแล้วตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ อ่า ช่วยกันว่ะ Family ว่ะ ผมไม่ช่วยนะ ผมไม่ช่วยนะครับ เอ้า หลุมอยู่นี่ว่ะ เอ้า เอ้า ติดแท็บหลุดปะน่ะ หลุดอีกแล้วว่ะ เฮ้ย ทำไมมันหลุดง่ายจังวะ อืม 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 เสาเนี่ยของนาย นายจะออกจากมันมาไม่ได้ เข้าใจไหม ผมเห็นหลุมแล้วนะเมื่อกี้นะ น่าจะอยู่กลางกลางแมปเลยนะ ตรงไหนวะเมื่อกี้นี้ ตรงนี้ปะอ่า มา หมดทางหนีแล้วนะครับ เอาเข้าไป เล่นกันยาวๆไอ้น้อง อืม เล่นกันยาวๆ ขอแถบสักทีได้หนึ่งก็ได้ อืมอืมอืม อืมอืม อืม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  อืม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  อะไร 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 หยอกหยอกเขานะครับ อะไร คิดว่าผมไม่ตีนี่คือ ยังไง คิดว่าผมไม่ตีนี่คือคิดว่าคุณเก่งใช่ไหม หรือยังไง เอาหรือยังไง ออกไป วิ่งออกไป อืม ผมให้รอดนะคนนี้นะครับ อยากให้รอดเหลือเกินนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อืม ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะ เฮ้ย พอดีได้ quest ด้วยนะนะครับมี quest นะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็เก็บสี่นะครับ Trapper นี่คือต้องใจเย็นๆเลยนะครับใจเย็นเล่นนะ อืมตีนกไปกินได้ไหมเนี่ย โอเคนะครับ มัน bug หรือไงเนี่ยโอเคนะครับเก็บสี่ไปอย่างเป็นอันสวยงามนะครับ โอเคคะแนน สองหมื่นหกพัน นะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับและเป็นกำลังใจด้วยการกดแชร์นะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้โหคูณสองว่ะคะแนนว่ะ โอ้ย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 สองขีดกว่าเลยนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับแล้วเจอกันจ้า